สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนมาเดินออกกำลังกายเช้าๆ ก็ พาเพื่อนๆมาด้วย จะได้มาเดินด้วยกัน ไม่อยากเดินคนเดียว เช้านี้ไม่มีใครเลย รอจนสายแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ตัดสินใจเดินคนเดียวก็ได้แฮะ เพื่อความอุ่นใจก็เลย ถ่ายคลิปไปด้วยไง จะได้จะได้รู้ว่าอ๋อเรามีเพื่อน นี่มะนาวติดลูกแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนั่นน่ะห้อยต้องแต่งต้องแต่งอย่างนั้นสองลูก รอบแรกเนี่ยครั้งครั้งแรกที่เขาเขาเป็นเนาะ เพราะว่าเขาเขาเพิ่งปลูก พอหน้าหนาวเนี่ยรู้สึกมันแห้งแล้งยังไงไม่รู้เนาะ แปลกๆอ่ะบรรยากาศมันไม่เหมือนตอนช่วงหน้าฝน เนี่ยมีคนใจดีเอาอาหารมาให้ตะกรวดทุกวันแหละไอ้ตัวนี้อ้วนตุ๊บ กินแล้วก็นอนแผ่หลาห้าสลึง ไม่ได้ตัดหญ้าเลย โน่นเห็นไหมเอ่ยนกเต็มเลย ข้างบนนี่มีนกข้างล่างนั้นมีปลาในสระนั้นนะมีปลา มีต้นไม้สวยๆสดชื่นถึงแม้มันจะเป็นหน้าแล้งเนาะ ก็ยังสดชื่นอยู่ดีนั่นแหละ มาเดินที่นี่ไม่ว่าตอนไหนนะเช้าสายบ่ายเย็นไม่ร้อนเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก ได้ชมทัศนียภาพได้ดู สัตว์ได้ดูดอกไม้ต้นไม้สบายใจเห็นไหม นั่นนะอยากให้เห็นว่ามีนกกระจอกเต็มเลย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยน่ะที่ที่ดอกหญ้าน่ะ เห็นไหมคะเขาน่ะเขาเล่นอยู่ที่ดอกหญ้าน่ะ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 เดินมากลางถนนแล้ว น่านบินไปแล้ว โน่นกลางทางเต็มเลยอะ เหมือนเขาจะมีความสุขนะพากันออกมาร้องเพลงอะ ดูสิแล้วพอเดินจะถึงอยู่แล้วอะดูเขายังเฉย ไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยอะ ดูดูโอ้เขาจิกดอกหญ้าออก เพิ่งจะเห็นเราความรู้สึกช้ามาก เดินจะถึงตัวอยู่แล้วเห็นไหม เต็มไปหมดมีทุกนกเลยนะ นี่นกเขาก็มีนกเอี้ยงก็มีสารพัดเลยอะเต็มไปหมดนู่น ข้างหน้านั้นแหละ เพียบเลยอะออกมาร้องรำทำเพลงกันเช้าๆแล้วดูดูในน้ำมันก็โฉบหาปลากัน เห็นไหมเอ่ยเต็มไปหมด อุ้ยน่าอิจฉานั่นนั่นเป็นกลุ่ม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  <laughs> อยู่กันเขาเรียกอะไร เป็นหมู่เป็นเหล่าเออ ทางนี้ก็กล้วยทำท่าจะแก่แล้วเห็นไหมเอ้ย กล้วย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  กล้วยกล้วยมะละกอกล้วยส้มมีทุกอย่างค่ะ หนีละเจ้านกน้อยหนีละหนีละหนีละก็ไม่ได้หนีไกลหรอกเห็นไหมเห็นไหมเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอพอเดินผ่านก็ลงมาเหมือนเดิม แค่ก็โฉบขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวก็โฉบลงมาข้างล่าง โฉบไปโฉบมาโฉบมาโฉบไปอย่างนี้แหละ มีแต่เสียงนกลั่นไปหมด ถ้ามองไปโน้นในน้ำก็จะมีปลา บุมบัมบุมบัม ไอตัวจระเข้น้อยมันถึงชอบลงไปลากปลามากิน ปลาตัวใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆอย่างสวายเนี่ย สามโลบวกอะ สามโลสี่โลเนี่ย มันลากขึ้นมานอนกินตรงริมริมขอบสระเนี่ย มีกล้วยไข่กับกล้วยไข่ ไข่กับไข่ไข่ไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่ลาย สารพัดไข่ นี่ก็ลงลงมะม่วงที่เนี่ยอย่างอื่นไม่รู้นะมะม่วงจะงามมากอันนี้เพิ่งลง เพราะว่าพอเดินทุกวันพอเห็นนะอันนี้เพิ่งลงยังไม่ถึงไม่ถึงสามเดือนลงแม้เมื่อตอน ก่อนจะเข้าหน้าฝนก็เรียกว่าปลูกปลูกรับหน้าฝน นี่ดอกผักบุ้งครับผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง จะเห็นเงาของพรทอดยาวไปตามตามแสงเนาะ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มสายแล้ว รอให้มีเพื่อนเนี่ยเดินตั้งนานเพิ่งเห็น มีคนเข้ามาเดินคนหนึ่ง หรือว่าหน้าหนาวเขาไม่อยากตื่นเช้า จริงๆไม่เช้าแล้วนะเนี่ย เจ็ดโมงกว่าจะแปดโมงแล้วอะ ตอนแรกพรก็ไป ออกกำลังกายตรง สนามเด็กเล่นไปยืดเส้นยืดสายก่อนก่อนที่จะเดินมาตรงเนี้ย เขาเรียกไปไปไป warm up ไปเตรียมความพร้อมให้ร่างกาย ดูดูนกนั้นนะตัวดำๆอ่ะนกอะไรไม่รู้อยู่ที่กอไผ่ นกเยอะมากที่เนี่ย ถ้าอยู่ริมน้ำส่วนมากก็จะเป็นตระกูลนกกินปลา อืม ชะแวบ ก็ปลูกกล้วยหลากหลายสายพันธุ์ที่เนี่ย คือกำลังพลนี่แหละ เขาเกษียณแล้วเขาก็ออกไปอยู่ข้างนอกแต่ก็มีช่องเข้าทางทางกำแพงเนี้ย ก็น้ำก็อาศัยน้ำจากในสระเอามาลด <coughs> เห็นไหม กล้วยครับกล้วยมีทุกอย่างตรงนี้ไผ่มีกล้วยมี มะม่วงก็มี มีทั้งดอกไม้ใบหญ้ามีทั้งสมุนไพรมีทุกอย่างครับ นะ นี่ขี้เหล็กก็มีใบเตยก็มี มีทุกอย่างจะเอาอะไร นะก็ทำสะพานลงไปเพื่ออ่า ลงไปตักน้ำเอาน้ำให้ ตักน้ำให้ต้นให้ต้นไม้อะ แต่บางคนก็ก็ไม่ทำทางลงแบบนี้เขาใช้เป็นไม้ยาวๆยื่นลงไปเพื่อจะตัก วิทน้ำอะ คนก็เรียกไม่ถูกเนาะ ดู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 เต็มเลยเต็มเลยเนาะ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เต็มเลย เขาเหมือนเขากินดินโป่งอะไรพรเรียกไม่ถูกน่าจะประมาณนั้นแหละดินเค็มอ่ะดินริมน้ำอ่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เพียบเลยเพียบเลยร่อนถลาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ดูเขาจะมีความสุขเนาะ เห็นไหมนกยังมีความสุขแล้วคนจะไม่หาความสุขใส่ตัวบ้างเหรอ ในทุกวันน่ะเราสามารถที่จะ เติมความสุขให้ตัวเราให้ใจเราได้ อยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายก็ได้ นี่หอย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 เต็มเลยเห็นไหม ตรงก้านมะพร้าวอะ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า หอยตัวเล็กๆถ้าตัวใหญ่โน้นอยู่ที่อีกก้านหนึ่งอันนั้นตัวตัวแม่เนาะ แล้วก็จะมาวางไข่จนออกมาเป็นตัวลูกน่ะในน้ำที่ดำๆนั่นก็คือ หอยครับหอย บอกเลยว่าที่นี่หอยเชอรี่เยอะมาก แต่พวกหอยโข่งหอยขมไม่เห็นเห็นแต่เชอรี่เต็มไปหมดเลยอะ น่ะที่เป็นดำๆเล็กๆๆๆๆๆในน้ำมันน่ะ นั่นก็คือลูกหอยกับลูกหอย เล็กๆเห็นไหมเอ่ย เออพรก็ลืมขยายเนาะขยายขยายขยายจะเห็น เห็นไหมเอ่ยที่ริมตลิ่งอะ เม็ดเล็กๆเป็นร้อยเป็นพันนั่นนะคือหอยครับหอยหอย ถ้าตัวใหญ่ก็โน่นน่ะอีลุปตุ๊บป่องอีลุปตุ๊บป่องเต็มไปหมด โน่นเห็นไหม และสระใหญ่ขนาดนี้คิดดูถ้าเก็บหมด โอ้โห น่าจะใส่รถกระบะแล้วมั้งเยอะมาก จะกินเท่าไหร่ก็กินไปเถอะนี่ตัวนี้ใหญ่เห็นไหมเห็นไหม น่ะ เดี๋ยวพาลงไปดู เออ ลืมว่ามันมีทางลงอยู่แต่สะพานไม่แน่ใจไม่กล้าเดินค่ะ เห็นไหมเนี่ย ห้อยทั้งนั้นเลยดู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 นั่น เห็นหรือยังเอ่ยน้องหอย หอยเล็กหอยใหญ่หอยกระจี้รี่ นึกถึงอาจารย์เพี้ยน <laughs> หอยอาจารย์เพี้ยน เห็นไหม โอ้โหเยอะมากพี่น้องเอ๋ย เพียบเลย เพียบเลยใส่มาเพียบเลย รักเอ๋ยใส่มาเพียบลำนั่นนั่นก็ร่อนถลาลงอีกแล้วอีกแล้วเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เต็มเลยนอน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 ว้าวว้าวว้าวดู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  เยอะ อุ้ยอิจฉา อิจฉาเจ้านกน้อย ดูทางนี้มั่ง <coughs> อันนี้ก็กล้วยครับกล้วยกล้วยทั้งนั้นเลย อันนี้ยอ นี่กล้วยกล้วยเห็นไหมงามเนาะพูดถึงอ่ะ มีที่นั่งด้วย ชะเวไปดูที่นั่งนั่นแน่ หลายหลายเครือนะเนี่ย กอเดียวแต่ว่า มันหลายต้นไง อันนี้อันนี้ก็อีกกอหนึ่งนี้ต่างหาก นั่นคือกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวครับพี่น้อง อันนี้เขาเพิ่งตัดไป นะฝักกระเจี๊ยบ เห็นไหมเอ่ย กระเจี๊ยบ